มาซ่าหน่อยนึง
สวัสดีค่ะ
บ่บ่ได้บอกตอนแรกบอกอยู่พุ่นแต่สายชนมา พาลูกไปมอบตัว
ถ่ายญี่ปุ่นด้วยกับ
ก็ถ่ายเอ้า
ยายอ่ะ ไปพูดรถไปพูดรถไปบ้านหมู
ไป
เพิ่นลงแปลงอยู่แล้วค่ะบ่เป็นหยังเอาในแปลงนี่ละ
เลยเลยมาบ้านเลยเลยมาในสวนเลยจากบ้านเลย
นี่มันเป็น
อันเนี้ย
มันเป็นโรคระบาดของ
อันนี้เดี๋ยวเด้อเอาเอาแมลงก่อน
เอานักเรียนมา
ถ้าเห็นอาการ
แบบนี้
เอา
ขอบใบนี่มันม้วนขึ้นม้วนขึ้นเหมือนขอบกระด้งดิอันนี้เกิดจากเพี้ยไฟ ถ้าถ้ามันระบาด อ่าอันนี้เราก็สามารถจะบำรุงพอสู้ไหวก็ใช้พวกฮอร์โมนให้มันแข็งแรงขึ้น เพื่อให้ใบมันคลี่น่ะแต่เราต้องฆ่าตัวเพี้ยไฟด้วย ก็เวลาลงสวนถ้าสำรวจเจออาการประมาณอย่างเงี้ยหรือว่าเอากิ่งเนี่ยเคาะลงบนกระดาษขาวถ้าเจ้าเห็น
เห็นเห็น
วิ่ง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 อ่ะเออคือมันระบาดหลายแล้วก็คือประมาณสมมติชุมมายอดนึงเนี่ยเจอห้าตัวต่อยอดขึ้นไป
ต่อใบ
อ่าก็ให้ใช้สารเคมีได้อ่าสารที่ใช้ในกลุ่มที่ฆ่าเพี้ยไฟจะมีอิมิดาโคลพริดอ่าอิมิดาโคลพริดพ่นไปสักพ่นไปสักสองครั้งให้สลับใช้สารกลุ่มสารอื่นเพื่อให้มันต้านทานช้าๆหน่อยมันจะได้แมลงมันจะได้ไม่ดื้อเร็วก็ไปใช้ไอ้พวกอ่าอีมาเมกตินเบนโซเอตสลับอย่างเงี้ย
ถ้าใช้อันเดียวแล้วมันจะดื้อ
ยาวๆเดี๋ยวมันก็ดื้อ
ต้องสลับกัน
ใช้ไปสักสองทีถ้ามันอาการมันสยบมันหายก็หยุดก็มาลองเคาะดูอย่างนี้แหละว่าถ้าเกินห้าต้นต่อยอดเนี่ย ก็ไม่ไม่ต้องมันไม่ถึงก็ไม่ต้องพ่นมากไม่ต้องพ่นแบบนี้ก็คือหยุดพ่นไปแล้วก็ดูว่าใบขี้ไหมก็เสริมฮอร์โมนช่วยเออเสร็จปุ๊บไอตัวแม่ที่มันบินขาวๆเวลาพวกน้าเดินเข้าสวนไปน่ะมันคือแมลงหวีขาวไอตัวนั้นมันจะเป็นพาหะที่นำเชื้อไวรัสไวรัสก็ที่เห็นด่างเหลืองๆปลายยอดเห็นไหม
เป็น
ที่เป็นเหลือง
ๆมันเป็นเหลืองๆอ่ะอันนั้นอ่ะก็ให้ตัดเอาอีต้นที่
บ้านเราเอิ้นเอิ้น
อันนี้บอก
ใบพิลาครับนี่
อย่างเงี้ยให้ให้ตัดเอาที่มีอาการออก
ๆเก็บออกเลย
ใช่มันก็คือแมงหวี่ขาวมาดูดต้นที่มันเป็นเนี่ยเพราะมันไปดูดต้นอื่นมันก็ไปถ่ายเชื้อใส่อย่างเงี้ยเออก็คือเราก็เอาอีต้นทางเนี่ยที่มีอาการเนี่ยออกแล้วก็ฆ่าตัวแมลงหวี่ขาวแมลงหวี่ขาวก็ใช้ยากลุ่มเดียวกันกับตัวเพี้ยไฟอ่ะได้เลยก็สลับสารเอาแบบ
จำได้บ่
นำไปเสร็จปุ๊บ
เขียนไว้แล้ว
โรค
อี
อีมาเมติน
อีมาเมกติน
อีมาเมกตินเบนโซเอต
อะบาเบนตินกลุ่มอะบาเบนตินได้ไหม
อาบาเมกติน
ถ้าจะให้เก่งเลยนะแต่มันจะแพงหน่อยคืออีมาเมกตินเบนโซเอต
เมนโตเอต
เบนโซเอต
อีมาเมกติน
เบนโซเอต สลับกับ
เบนเบนเบนโซเอต
อุ้ยลืมของตัวอย่างมาให้เราเบิ่งเนาะ
เออ นั่นติ
เป็นยาน่ะ
ฟิโปนิลฆ่าเพลี้ยไฟได้ฟิฟิโป
พรีโฟนิล
โฟนิล
ที่โฟนิวบ้านเขามีมีอยู่ที่บ้าน
พรีโฟนิลเอาผู้ใหญ่รู้จักอยู่
ถ้ามันระบาดรุนแรงก็ใช้ไอตัวอิมิดาก่อน กดให้มันลงต่ำๆมาแล้วค่อยใช้สารกลุ่มอื่นต่อ แล้วก็ใช้ไปสักสองทีก็ค่อยเปลี่ยนกลุ่ม ถ้ามันหายมันตัวน้อยลงก็เลิกพ่น แล้วก็ส่วนของโรคตอนเนี้ย ไอตัวนี้เขาเอิ้นโรคเน่าเปียก
อ๋อ
อ่า
เปียก
เน่าเปียกเป็นเชื้อรา ตัวนี้ก็คือช่วงเนี้ยพอฝนมันมาปุ๊บความชื้นมันสูง อากาศกลางวัน แดดร้อนโรคมันก็จะมาอ่าพอตัวนี้มาปุ๊บเดินตัดเล็มออกไปเผาทิ้งข้างนอกแปลง คือไอ้อย่างใบอาการอย่างเงี้ยใช่ อันนี้คือเป็นมากไปแล้วสปงสปอหายไปหมดแล้ว
จ้ะ
อันนี้คือพอเราเล็มออกปุ๊บค่อยใช้
เนี่ยป้อมให้ให้เกษตรกร
สารสารโรคพืช
ดูเนี่ยเคยเห็นไหมแบบเนี้ยเนี่ย
ถ้าถ้าตอนที่มัน
มีมี
มันมีอาการใหม่ๆเนี่ย มันจะเป็นสปอร์ดำๆอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้คือตอนเช้าๆอ่ะ
มี ตัวยา
จะเจอ
ตัวยาหายาก
มันใช้ยาอะไรอะ
มันจะมี
ค่อนข้างจะหายาก
ยาหายาก
ไอโอน
ไอโพเดโอน
ไอโอนกับไอตัวไตฟูลีนที่จะ
อันเนี้ยมันจะเป็นตอนตอนรุ่นที่เราจะเก็บเนาะ
ไอ้ด่างด่าง
เนี่ยครับใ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 บที่เป็นยอดแบบเนี้ย
อันนี้ใบจุดแบตอ่ะพี่อีทจุดแบตทำการหน่อยที่จุดแบตพอดี
พี่อีท
เอาอันนี้มาใส่มือเขา
จุดสคอร์หรือเปล่า
มันจะมีใบ
จุดสคอร์หรือเปล่าที่จะเห็นกันบ่อยๆอะ
ตอนตอนที่มันยังไม่เป็นรุ่นรุ่นรุ่นแรก รุ่นแรกสามารถจะเป็นแบบนี้รุ่นที่ยังแบบยังไม่เก็บอ่ะ
ไอ้นี่วายแล้ว
มันวายแล้ว
ไอ้นี่วายแล้ว
อย่างเงี้ย
คราวนี้ราคามันดีพวกน้ำเขาก็เลย
มันจะดู จุดแบบนี้หรือเปล่า
ยื้อบำรุงใหม่
จุดแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยแหละจุดแบบนี้มากกว่า เพราะว่าอาการนั้นจะไม่ค่อย
แล้วก็จะใบร่วง
อืมเนี่ยแหละจุดตากบเขาเรียกจุดตากบดูแล้วมันจะเหมือนตากบตากบเนี่ยแหละ อันนี้มากกว่าไม่ใช่ไม่ใช่จุดแบบ
เสร็จปุ๊บไอ้
แบบนี้เอาอยู่เหรออาจารย์
อันนี้ต้องเล็มเล็มแล้วต้องบำรุงใหม่ คือต้องยื้อ เพราะว่าอย่างที่มันแบบเข้าไปแล้วอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็คือมันจะเสียมันจะไม่ติดเม็ด มันก็มันจะสู้ไม่ไหวต่อให้เราพ่นไอ้ยาโรคไปมันก็จะสู้ไม่ไหวไง
คือถ้าถ้าระยะอย่างนี้จะเอาไหวไหมเขาถามว่าถ้าเราจะทำ
ถ้าจะทำมันพอไหวอยู่นะเพราะใบอื่นก็ยังพอ
อืม ใบอื่นพอได้
ถ้าจะบำรุง
ต้องบำรุงต้น
ถ้าจะบำรุงมัน ถ้าจะเอาก็ต้องบำรุงมันอีกแล้วก็แต่งแต่ง
เอาก็ต้องตัดออกอ่ะเออต้องแต่งกิ่งตัดออก
มันแตกมาใหม่น่ะ
อืมถ้าแตกใหม่มันถึงจะได้ดอกอ่ะ
ถ้าบ่แตกมันก็จะเป็นที่แหละมันก็จะแตก
เออ ไปแล้วไปเลยล่ะ
มันก็จะหดลง
มันอายุมันก็จะไม่ยืนอืม
อ่าสปอร์มันแตกก็จะล้ามไปหาตัวอื่นอีกหน่อยจ้ะ
ใช่
มันดำลาดได้อยู่นั่นน่ะแต่เฮานี่มันดำ
แล้วก็ไอ้พวกพวกเม็ดเม็ดพริกที่มันเป็นเหมือนน้ำร้อนลวก อันนั้นมันจะขาดพวกธาตุรองธาตุอาหารแคลเซียมโบรอนอะไรพวกนั้นน่ะ
เม็ดด่างที่ว่า
อันนั้นก็ใช้ธาตุอาหารเสริมเสริมไป
พ่นพ่นแคลเซียมโบรอนเลยอันนี้
ที่บ้านก่อนมา
ถ้าไนเตรตนะ
ยังไม่สุกเหมือนกันครับ แล้วมันก็จะเป็น
มัน
ขาวๆเพื่อนเอามาให้อยู่ครับ
ต้องเป็นแคลเซียมโบรอน นี่แหละเอาแคลเซียมโบรอน
อันนั้นสวยยังไง
ที่แจกมาให้น่ะ
แคลเซียมไนเตรต
ไปซื้อไปซื้อไปซื้อ
ไม่แปมเราใช้
เขาให้ให้ใช้แค่ห้าซีซีต่อหนึ่งเต้
ใช้แคลเซียมโบรอนหรือแคลเซียมไนเตรตหรือใช้ทั้ง
ให้ใช้แคลเซียมโบรอน
แคลเซียมไนเตรตไนเตรต
เออ มันต้องมีโบรอนด้วยนะอีกอันผู้ใหญ่ต้องใช้แคลเซียมโบรอนด้วย
ของผมมีโบรอน
มีโบรอนใช่ไหมมีขายอยู่ใช่ไหมบ้านเรา
ครับ มีครับมี
มีขายอยู่ใช่ไหม
มีครับ
แคลเซียมไนเตรตอะมันจะมีเปอร์เซ็นต์แคลเซียมค่อนข้างจะสูงไงประมาณหกเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าแคลเซียมโบรอนมันจะมีแคลเซียมแค่
มันมีโบรอนด้วยไง
มีโบรอนด้วย
อืม
แต่แปลกใจว่าถ้าใช้ขนาดนั้นมันทำไมยังขาดค่อนข้างเยอะไงใช้เยอะไหมแคลเซียมไนเตรต
ก็ผมขีดเกือบสามถุงอ่ะ
อ๋อแสดงว่ามันอาจจะ
ถุงก็พี่ให้มา
ชุ
ผมก็ไปซื้อที่ขอนแก่น
ฉีดฉีดทางใบหรือว่า
ที่ทางใบ
ไม่แน่ใจเรื่องการดูดซึม
ช่วงต้นเลยป่ะ
ใช่ค่ะช่วงที่
มันต้องพ่นเรื่อยๆหรือเปล่า มันต้องตัดแล้วก็พ่นเรื่อยเนาะอืม
ยันนี้ถามไอ้น้องดูนะ
เพราะตรงในแปลงแล้ว
ช่วงที่ติด
ขาดแคลเซียมเยอะ
ไอ้
น้องอ่ะ
แคลเซียมเยอะมาก
มัน
เพิ่งจะเห็นปีนี้แหละเนาะที่มันเป็นแบบขาดแคลเซียมเนี่ย
โอเค ได้ได้
เนี่ย
นึกออกใช่ไหมคะ
ใช่